It's like like that, that, like that, that. It's like that, that, like that, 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 like that, that. It's like that, that, like that, that, like that, like, like, like that, that, like that.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า โอ้โห ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักเลยว่าเอ๊ะ หน้าคล้ายๆอิงฟ้าเลย สวัสดีนะคะ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ชาล็อตออสตินรองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งเราสองคนวันนี้รับบทเป็นพิธีกรหน้าใหม่นะคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
จะบอกว่า ตื่นเต้นมากๆค่ะ เป็นธุรกิจครอบครัวนะคะ <laughs> จะบอกว่าเราเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ซึ่งวันนี้เป็นพิธีกรครั้งแรกค่ะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ แต่ว่าจะดำรงหน้าที่ตำแหน่งพิธีกรให้ดีที่สุดในวันนี้ค่ะ นี่เมื่อกี้นะคะ ชาล็อตพี่อยู่ด้านหลัง แอบเห็นนะคะว่าน้องๆผู้เข้าประกวดปี สองพันยี่สิบสาม แต่ละคนก็คือหุ่นไม่แพ้กันเลย คือสับมากจริงๆนะคะ แล้วก็ในรอบนี้เนี่ย จริงๆงานประกวด Miss Grand ทุกคนจะได้ทราบอยู่แล้วว่า สาม บี เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ นอกเหนือจาก Beauty และ Brain แล้ว Body เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ซึ่งในรอบนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นกันละ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้เห็นบอกว่าข้างหลังน้องๆหุ่นเสียมาก แล้วพิธีกรล่ะคะ
เรานะคะ เราก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะคะ แม้ว่าการเวลาจะผ่านไปหนึ่งปีนะคะ
ใช่
มิสแกรนด์ชุมพรแล้วก็กรุงเทพเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อ่า วันนี้คือยอมเขาเรียกว่ายอมให้น้องๆหนึ่งวันละกันเนาะในเรื่องของหุ่น แต่ก็อย่างที่ทราบกันนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะขอต้อนรับนะคะ Grand Family ทุกท่านที่อยู่ณศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ และคุณผู้ชมที่รับชมทาง YouTube Channel Grand ที วี นะคะ เข้าสู่รอบการประกวดชุดว่ายน้ำ Swimsuit Competition สนับสนุนรางวัลโดยซิตราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่รอบนี้นะคะ ในการประกวด แต่ว่าพี่อยากจะชวนไปรู้จักก่อนนะคะ กับผู้สนับสนุนหลักนะคะ แล้วก็ Special Guest ของเราในวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ท่านแรกเลยค่ะ คุณฉัตรพรวงเข็มเพชรค่ะ
Senior Brand Manager แบรนด์ซิต้า บริษัท Unilever Thai Trading จำกัด
ท่านต่อมานะคะ คุณพลอยใสค่ะ
Sales Area Supervisor Verite Thailand ค่ะ
สวยมากๆเลยนะคะ ท่านต่อมานะคะ คุณธีรพงษ์ฟองสมุทรกรรมการบริษัทแบเบอรี่กรุ๊ปจำกัดค่ะ
ท่านต่อไปนะคะ คุณภาวินีธราสุวรรณ กรรมการบริษัทคาเมเลียอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ
และท่านสุดท้ายนะคะ คุณทิติมาหว่าหินนะคะ Chief Marketing Officer นะคะ เพจกินดีอยู่เหนือนั่นเองค่ะ บอกเลยนะว่า แม้กระทั่งผู้สนับสนุนหลักของเราก็ยังสวยไม่แพ้ผู้เข้าประกวดเลยนะคะ งานนี้จะเริ่มไม่ได้นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่มี Special Guest ของเราในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคนแรกเลยค่ะ คุณบิวตี้วรัญชยาระดมเล็กนะคะ รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง หรือว่ารองผู้จัดการกองประกวดของเรานั่นเองค่ะ ท่านต่อมานะคะ พี่โกโก้อารยสุภเลิกษ์หรือว่าผู้จัดการกองประกวด โอ้โห ตกใจชุดตอนแรกมากๆเลย วันนี้มาในธีมอะไรคะคุณโกโก้ ต้องมองดีๆ ชุดต้องมองดีๆนะคะ
และท่านต่อไปนะคะ Please welcome Queen Isabella Menin Miss Grand International twenty twenty-two.
ต้องบอกเลยว่าควีนของเราสง่ามากๆจริงๆ ยืนอยู่ตรงนี้ยังหยุดมองไม่ได้เลยชาลอตสวยมากๆนะคะ
สวย eat people มากเลย
You so eat people มากเลยนะนะคะ จะงงไหม และท่านสุดท้ายนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ ไม่งั้นเราจะไม่เจอไม่เกิดงานดีๆแบบนี้นะคะ ก็คือป๊าป๊าของเรานั่นเองค่ะ คุณณวัฒน์อิสระไกรศรีนะคะ ประธานกองประกวด เอ็ม จี ที และ เอ็ม จี ไอ นั่นเองค่ะ
สปอนเซอร์และ guest ของเรายังหุ่นแซ่บหุ่นปังกันขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคนพร้อมไหมคะ Are you guys ready for swimsuit competition?
เสียงเบามาก พร้อมไหมคะ เชื่อว่าตอนนี้ทางบ้านก็พร้อมเราเช่นกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go!
Because when you go low, I get high.
มิสแกรนด์กำแพงเพชร
You take a moment, make it magic. Yeah.